bitcoin เริ่มฟื้นขยับตัวมาที่ หนึ่งแสนสามพัน ดอลลาร์ครับ หรือว่าพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนทองของ crypto นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเอาคอยหลากหลายเหรียญในวันนี้ดีดตัวกันทั้งกระดานเทรดครับ บางเหรียญเนี่ย gain ขึ้นไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เฝ้าจับตาหนึ่งเหรียญสำคัญก็คือ Dogecoin ครับ ที่ทาง Bitwise เองได้มีการยื่นขอ Dogecoin Spot อี ที เอฟ กับทาง เอส อี ซี ไปรวมถึง Grayscale ก็ได้มีการอัปเดตเอกสารของตนเองด้วยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสอนุมัติในอีก ยี่สิบ วันต่อจากนี้ครับจะเราเฝ้าจับตาสัญญาณการพลิกเกมของ crypto หรือเอาคอยต่อจากนี้ให้ดีครับ เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญในวันนี้กันครับว่า crypto ในวันนี้กลับตัวหรือเพียงแค่ pullback เพื่อที่จะลงต่อจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะพลิกเกม crypto ให้กลับมาเป็นขาขึ้น รับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด พฤศจิกายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าตลาด crypto ในช่วง คิว สี่ ส่วนใหญ่แล้วหลากหลายปี มักจะปิดบวกนะครับ และก็เป็นช่วงที่ crypto มักจะปรับตัวได้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าโจหัวมาปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตุลาคมก็ปิดติดลบ ทั้งๆที่ประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยปิดบวกทั้งหมดเลย และก็พฤศจิกายนของเราด้วย ภาพรวมยังคงปิดติดลบอยู่นะครับ แต่ว่าในวันนี้ครับตลาด crypto ก็เริ่มฟื้นตัวครับ ในปีนี้เนี่ยพฤศจิกายนเนี่ยจะร้อนแรงเหมือนอย่างในช่วงปีที่ผ่านมาหรือเปล่า ต้องบอกว่าบวกถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ฉะนั้นในตอนนี้ครับเพื่อน crypto เริ่มฟื้นนี่คือจุดกลับตัวจริง หรือเป็นเพียงแค่จังหวะในการ pull back แล้วลงต่อในคลิปนี้ครับผมจะมามาเจาะลึกกราฟสัญญาณต่างๆที่สำคัญ ที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนที่จะกดเทรดนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะพลิกเกม crypto ให้กลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้ครับเพื่อนๆเลยครับมองว่านี่คือจุดกลับตัวจริงๆหรือยังคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันครับใครครับเพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนครับที่กดสมัคร Member YouTube ครับตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาทหรือวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์แล้วก็มีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์รวมถึง Daily Update crypto กันด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการเจาะลึกนะครับข้อมูลให้เพื่อนได้ฟังกันแบบละเอียดกันเลยครับใครเองนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยแม้แต่บาทเดียวครับเพื่อนเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่สอดที่อยู่ที่หน้าจอนะครับหรือคลิกที่สอดอยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับแบบนี้อ่ะให้เพื่อนคลิกที่ ticket ของตัวเองนะครับแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยนะครับเช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับก็ในกลุ่มของผมเนี่ยจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์แล้วก็มี Daily Update กันด้วยนะครับแล้วก็ในจังหวะในการกดเทรดของผมรวมถึง Copy Trade ของผมด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ปิด ที พี ไปแล้วนะครับโดยรวมของพอร์ตของผมเนี่ยในฝั่งของ Copy Trade ยังคงปิดบวกอยู่นะครับก็จะพยายามเทรดให้ดีที่สุดเลยกันนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับเข้ามาจอยกันแล้วก็กระจายความเสี่ยงในการใช้งาน Copy Trade ของผมได้นะครับสอบถาม ทีมงานได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคเรามาเริ่มกันที่ในฝั่งของภาพรวมของ crypto กันก่อนเลยกันนะครับก็วันนี้นะครับในฝั่งของนักเทรดเนี่ยก็ถูกล้างพอร์ตกันไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น รายนะครับมูลค่าประมาณ หกร้อย million ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นนักเทรดฝั่งขา S นะครับที่ถูกล้างพอร์ตกันไปนะครับหลากหลายเหรียญก็ gain ขึ้นมานะครับอ๋อในฝั่งของ เอ วักซ์ เอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ พี แอล สามสิบหก เอฟ ไอ แอล สี่สิบเก้า เนีย เนี่ย ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็หนึ่งเหรียญก็คือ Dogecoin ที่หลายคนเฝ้าจับตานะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในฝั่งของ Bitwise นะครับได้มีการยื่นขอการจัดตั้งนะครับ Spot Dogecoin อี ที เอฟ กับทาง เอส อี ซี นะครับซึ่งอาจจะมีการอนุมัติในอีก ยี่สิบ วันต่อจากนี้แล้วก็ Grayscale เองครับได้มีการยื่นเอกสารในการอัปเดตนะครับในฝั่งของ Dogecoin อี ที เอฟ ของเขาเช่นเดียวกันนะครับก็น่าจับตา Dogecoin นะครับสัญญาณ ไอ เอส ไอ กันบ้างนะครับ ไอ เอส ไอ Heatmap ในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่โซน oversold ซึ่งถ้าเรามองก็คือว่ามันเป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไปอาจจะยังมีคนมีความต้องการของอยู่กันได้ต่อในฝั่งของภาพรวมของ crypto ก่อนเลยกันในฝั่งของ Bitcoin เองนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าในช่วงของ timing four year cycle ของ crypto หรือ Bitcoin เนี่ยในเรื่องของระยะเวลานะครับเพื่อนๆถ้าเปรียบเทียบในอดีตคือมันจบรอบไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีโอกาสในการพักตัวต่อจากนี้ซะมากกว่าถ้ามองในแง่ของระยะเวลานะครับอ่ะก็จะมองว่ามีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับก็ระมัดระวังเลยกันแต่ว่าเพื่อนๆครับผมมีสัญญาณให้เพื่อนๆต้องเฝ้าจับตาก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาพ weekly ถ้ายังไม่ได้ปิดหลุดรวมถึงโครงสร้างก็ยังคงมองความคาดหวังว่า crypto อาจจะยังไปต่ออยู่ก็ได้นะครับในฝั่ง Dogecoin เองเช่นเดียวกันนะครับในมุมมองของการเอาเวฟอาจจะเป็นการย่อลงสีเรียบร้อยแล้วเพื่อที่เตรียมขึ้น ห้า หรือเปล่านะครับพร้อมทั้งการจัดตั้ง Dogecoin อี ที เอฟ ในอีก ยี่สิบ วันต่อจากนี้ด้วยที่จะมีการอนุมัตินะครับก็น่าเฝ้าจับตา เลยก็ในส่วนของโมเมนตัมเองนะครับอิชิโมกุเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ short ลงแต่ว่าในรอบสองรอบที่ผ่านมาล่าสุดนะครับสุดท้ายแล้วเขาก็พลิกเกม กลับมาเป็นสัญญาณ bullish อีกครั้งหนึ่งได้ฉะนั้นแล้วในสัปดาห์นี้น่าจับตา crypto มากๆนะครับโอเคผมจะมาเจาะลึกตามความเป็นจริงเพื่อได้ฟังกันเลยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่ภาพรวม crypto กันก่อนก็จะมาไวไปไวกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางแล้วนะครับในฝั่งภาพรวม crypto เองนะครับโครงสร้างยังคงเป็นฝั่งขาลงแต่ว่าการฟอร์มตัวเนี่ยอาจจะมองเป็นในฝั่งของ falling wedge ได้นะครับก็คือ pattern สะสมพลังเตรียมที่จะไปต่อ ถ้าเราดูตาม ไอ เอส ไอ ในภาพย่อยครับไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวอะไรเลยนะครับสัญญาณ divergence ไม่มี นะครับแท่งเทียนการกลับตัวไม่มีแต่ว่าเริ่มมีการมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะครับสัญญาณที่เป็นสัญญาณที่ดีก็คือสัญญาณจาก เอ็ม เอ ซี ดี ครับที่เริ่มมีแรงอ่อนตัวลงแต่ว่าโมเมนตัมยังคงอ่อนแรงเนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงต่ำศูนย์ซึ่งพฤติกรรมในอดีตครับก็คือว่าเขาเนี่ยอาจจะมีจังหวะในการ pull back ขึ้นมาได้หรือเรียกว่าศพกระตุกก็ได้แล้วกันนะครับมีเพียงจนกว่าว่าเขาเนี่ยจะมีการ break trend line นะครับซึ่งเป็นการ confirm การกลับตัวรวมถึงการ break อี เอ็ม เอ การที่ เอ็ม เอ ซี ดี กลับไปยืนเหนือศูนย์นี่คือปัจจัยว่าถ้า crypto จะพลิกเกมกลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งมีสามปัจจัยอย่างน้อยครับในเชิงของโมเมนตัมเลยก็เทคนิคนะครับก็คือการที่ราคามีการ break out เพื่อ confirm การกลับตัวนี่คือปัจจัยที่หลายคนค่อนข้างรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ อี เอ็ม เอ ครับที่มีการ cross กันซึ่งในอดีตครับจนกว่าว่าจะมีการ break out การ break กลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เขาก็ถึงจะกลับตัวได้ในภาพใหญ่ไม่ก็เป็นเพียงแค่การขึ้นไป pull back แล้วลงต่อ pull back แล้วลงต่อ หรือบางคนจะเรียก rebound หรืออะไรก็ตามแต่แล้วกันนะครับ ก็จะมองว่าจะเป็นการขึ้นเพื่อย่อลงต่อได้ ถ้า แมค ดี ของเขายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือศูนย์ได้ครับ ฉะนั้นแรงซื้อจะไม่แข็งแรงมากพอ ฉะนั้นปัจจัยก็คือการ break out ครับ การที่ แมค ซี ครับกลับไปยืนเหนือศูนย์อีกครั้งนะครับ แล้วก็การที่ Stochastic ครับต้องบอกว่ากลับมา confirm การยก low จังหวะที่ Sto เนี่ยกลับลงมา reset ด้านล่าง ซึ่งอาจจะเป็นจังหวะในการขึ้นไป pull back ของ Stochastic ด้านบนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นผมมองว่านะครับ crypto ในวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ confirm การกลับตัว การจะกลับตัวจะต้องมี สาม ปัจจัยประมาณนี้ครับ เรามาไปแบบเร็วๆในฝั่งของ Bitcoin เลยแล้วกันครับ Bitcoin คือต้องบอกว่ายังไม่ได้เคลื่อนไหว แต่ว่าเอาคอยเนี่ยดีตัวได้ดีซะมากกว่า Bitcoin เองก็ต้องบอกว่านี่ครับสัญญาณการกลับตัวก็ยังไม่ได้มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังคงวิ่งเป็น trend line ขาลงนะครับ channel ขาลงโครงสร้างขาลง มีเพียงแค่สัญญาณแรงซื้อที่เริ่มอ่อนตัวลงบ้าง แต่ยังคงเป็น แมค ดี ที่ต่ำศูนย์นะครับสำหรับการที่จะคาดหวังให้เขากลับตัวเลยเนี่ยโอ้กลับตัวแล้วเนี่ยผมยังมองว่ายังไม่ใช่นะครับ ผมจะมองเป็นเพียงแค่การ pull back อาจจะยก low ก็ได้แล้วค่อยไปต่อ หรือให้เขา confirm การ break ไปเลยแล้วค่อยไปต่อ ผมจะมองว่าเราสามารถเทรดขาขึ้นได้ แต่เป็นการเทรดในภาพสั้นๆแบบนี้ เอส แอล ใกล้ๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับในภาพย่อยต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเลยครับ แต่ว่าเริ่มเห็นสัญญาณว่าเริ่มมีแรงซื้อแถวๆช่วงนี้ประมาณช่วง เก้าหมื่นแปดพัน แถวๆนี้สำหรับใครที่จะโฟกัสในการกดเทรดก็ลองโฟกัสเพิ่มเติมได้ แต่ว่าหน้าเทรดเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็จะมองเป็นในฝั่งของการขึ้นไป pull back เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ในการในภาพย่อย จุดที่ผมมองว่าจะสวยๆเนี่ยควรที่จะต้องมีการทำ low ใหม่นะแต่ว่า setup นี้ก็สามารถเข้าไปก่อนได้และกันเป็นการแหย่ป้องกันการตกรถไปก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่ผมไม่อยากกดเนี่ยก็เพราะว่า แมค ซี เองยังไม่ได้ confirm แรงซื้อที่มันแข็งแรงเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การ sideway แล้วเอาคอยก็อาจจะน่าเทรดซะมากกว่า Dogecoin เองต้องบอกว่าภาพใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ภาพใหญ่เองนะครับ trend line ตรงนี้นะครับเป็น trend line ขาลง อี เอ็ม เอ นะครับยังคงเป็นแนวโน้มขาลงปกคลุมบดบังไม่ให้ Dogecoin เนี่ย break ผ่านไปได้อยู่นะครับ จนกว่าว่าเขาเองเนี่ยจะมีการ break อี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็จะต้องมีการ break trend line ออกไปเช่นเดียวกันนะครับอ่ะโครงสร้างปกติเลยเห็นไหมครับอ่ะต้องมีการ break trend line แล้วก็มีการลงมา throw back นะครับ ซึ่ง แมค ซี ของ Dogecoin เองเนี่ยห่างไกลศูนย์ค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนอย่างในช่วงซ้ายมือตรงนี้เลย ผมเอาให้ดูเลยกัน ก็เริ่มมีการ pull back ขึ้นมาบ้าง เห็นไหมครับอ่าเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่ แมค ซี เนี่ยนะครับอยู่ใกล้เคียงกับช่วงซ้ายมือเห็นไหมครับ เป็นโซนกรอบเดียวกันเลยถ้าเราผมลากขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมจะมองเป็นจังหวะในการ pull back ได้ อาจจะเกิดการ sideway เพื่อสะสมพลังให้เกิด divergence ได้ หรืออาจจะเป็นการยก low ก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วแถวๆโซนนี้ ผมมองว่านะครับ อย่ามองข้าม Dogecoin ด้วยกันนะครับ อาจจะพลิกเกมเอาคอย ให้มีการกลับตัวต่อจากนี้ก็ได้นะครับสำหรับ Dogecoin เนี่ยนะครับผมยังมองว่าในภาพระยะสั้นจะเป็นเพียงแค่จังหวะในการ pull back นะครับ อาจจะมีการดีดตัวได้ถึงนะครับประมาณ ศูนย์ จุดหนึ่งเก้าหก เลยทีเดียวนะก็เฝ้าจับตาอะไรกันนะครับผมมองว่าไม่น่าไปได้ราคาแล้วเพราะว่าถ้าดีดตัวไปต่อเนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณ bearish divergence ในหนึ่งชั่วโมงได้และอาจจะทำให้ส่งแรงพักตัวในฝั่งของวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ต่อจากนี้ได้นะครับก็ระมัดระวังในการไล่ราคาด้วยนะครับภาพรวมยังคงเป็นโมเมนตัมขาลงที่ยังปกคลุมตลาดอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคผมขอทิ้งท้ายที่ Bitcoin ก่อนที่ผมจะไปเดินทางแล้วกันนะครับเพื่อนๆในฝั่งของ Bitcoin เองนะครับเพื่อนๆสิ่งสำคัญเลยก็คือภาพ week ครับเพื่อนๆอ่าความหวังของเราก็คือภาพ week ถ้าเขาสามารถปิดยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้นะครับโอกาสที่เขาเนี่ยจะ sideway เหมือนอย่างช่วงนี้หรืออย่างช่วงนี้แล้วไปต่อยังคงมีเราอย่าเพิ่งปิดโอกาสมองตามความเป็นจริงในตอนนี้ในวันนี้ในเดือนนี้เท่านั้นนะครับถ้าเขาดึงกลับได้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ความคาดหวังที่เขาจะ sideway และดีดตัวนะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะครับก็เฝ้าจับตาประมาณนี้เลยกันนะครับในฝั่งของจังหวะในการกดเทรดต่างๆนะครับแผนการเทรดต่างๆคลาสในการสอนเทรดผมอัปเดตใน Discord พี่เพื่อนสามารถมาติดตามกันได้นะครับแล้วก็ Copy Trade ของผมด้วยเพื่อกระจายความเสี่ยงในการลงทุนของเพื่อนๆเลยกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนครับแล้วก็ในฝั่งของห้องทองคำที่เดียวกันนะครับในฝั่งของทองคำนะครับสัปดาห์นี้เราก็ ที พี กันรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตามเข้ากลุ่มทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับที่ Discord ด้านล่างนะครับสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับในวันนี้เพื่อนๆบอกว่า crypto กลับตัวได้ยังครับก็ลองคอมเมนต์แชร์ที่ใต้คลิปได้นะครับเพื่อนๆบอกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กำลังมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ